สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าตำหมักถั่วพี่น้องมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
ฝีมือบ่าวเต้พี่น้อง
ห่านเต้ๆคือเก่าพี่น้องตำมักถั่วพี่น้อง
มื้อนี้ฮ้านบ่าวเต้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นฮ้านอด
กระเทียมใส่ได้มื้อนี้
เออก็ได้ว่าลืมใส่กระเทียม
อืม
บ่ได้เด้อเจ้า
ลูกค้าประท้วงหลายโพด
เออ ท่วงแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ใส่กระเทียม
อร่อย
ใส่แล้วปลาแดกเป็นนัวน้ำตาลใส่ครบนี่บ่
ใส่เรียบร้อยมันจะใส่ปลาแดกกำลัง
อืม
สูตรไปสูตรบ้านทานผ่านมันจังวะ ใส่ลงไปพอ
แดดกระส่องซะเนาะ
ว่าซื้อมาในวัน
ปิ้งปีกเป็ดพี่น้อง บ่แม่นปิ้งทั้งสองอันนี่เด้อพี่น้องหลายๆอันเลย แล้วคีบออกเนาะพี่น้อง น้องบอลเอาน้องถ่าพี่น้องพ่อกับแม่เฮ็ดกินเด้อ ทอดไข่ต่อพี่น้อง ทอดไข่ก็ เพิ่มพริกผงนำ
พาวเวอร์ พาวเวอร์
กินแล้วแล้วก็ เมียนนำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่เมียนบ่ได้ ทอดไข่ตำหมักถั่ว ปิ้งปีกเป็ด
ตำบักถั่ว
แล้วเรียบร้อยทอดไข่ของเฮา ตำหมักถั่วพี่น้อง ปิ้งปีกเป็ด มามา
สบายดีป่ะลูก
สบายดีพี่น้องสบายดี เจ้าที่นั่งใช่
นั่งหัน
นั่งบอก
กินกินข้าว
ว่าลงมาเนี่ยข้าวเนี่ยข้าวน้อย นี่ข้าว
มันมีแต่ของติ๊บตุ๊กไทย
มามามาสิจก
ว่าเลย
ใครกินเลยลูกบอล
ตกใส่ติ๊บน้อยก็ดีได้เอาโนดตกใส่ติ๊บน้อยมาซองเขาน่ะติ๊บใหญ่เลยปลาเมียนนะอย่าลม ที่เขาเย็น
ไป ติ๊บเข่าน้อยเขาซื้อมา สามติ๊บ ติ๊บเข่านะจะไปถามเอฟซีนะ มันบ่ได้เข่าสวรรค์ยังวนเรื่องไพ่อยู่พี่น้องเลย ป้าเอ้ยไปที่จุดทองนี่แหละ สวรรค์จะเข่าหรืออ้นก็อยากเข้าเอารถจักรมาไว้ใส่ไว้ขี่แล้วเข่ามาหลิบน้ำยา
อันนี้ยังไปซักยาได้เหรอ
อืม
กลายมาลายมือเลย
กลายมาแล้วเอาตู้ไปซักยาอีก
เอามาช่วงนี้เฮ็ดกับไพ่เนี่ยพี่น้องมันหลด
ไฟผ้าเพิ่นก็มาพอดีเลย
ลืมซ้ายลืมขวาเลย นี่นี่เอา มันตัดเข่าบนวันจันทร์
มื้ออื่นเขาเรียนนะบอกว่า ส่งซ้ายที่เขา
เดี๋ยวปลา จะเป็นกลางหลินพริกผักย้ายที่เขา
โตสปิด โตปิดปิด สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนมากินข้าวนำกันพี่น้อง ตำบักถั่วนี่ก็แซ่บอยู่พี่น้อง
ก็แซ่บอยู่แซ่บแซ่บ
อืม
ใช่ครับ ใส่คำทับบ่ถือแซ่บแซ่บ
เอาโต๊ะกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่ด้วยหนึ่งเอาแซ่บ ถือมาคือกับหมูไว้ก่อนนะ คืนเปลืองนมขนาดคืนมีกินเข่าเลย ส่งใส่เจ็ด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  หมด
เนี่ย เนี่ย ตุ้ม ตุ้มอ่อนใช่ไหม
เสือต้นไปใส่เสือต้นยอมเมียนนะ มันหนุ่มตรงนี้
คนนี้เนาะ
อืมพอดี มันอุ่นเนี่ย
อืม เขาจะกำลังตู้เอาลงมา
ยองยองเมียน
มันกินข้าวแล้วขอจะเอาเครื่องตากเครื่องเด้อ เครื่องในตู้
มันมันหนุ่มพอดีเลยนะมันอุ่นเนี่ย ไปใส่ก็สบายมันเสือเนี่ยเสือแขนยาว นี่นี่โต๊ะนี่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  อืม
ที่หมูแล้วทอดไข่
เข้มเลย
เค็ม
เข้มเข้มแล้ว พอดี
ใส่เครื่องหอมมันเลยนะเอือบนะ
อืม
มันดู อืมครับมันหอมมัน
ใบมะกรูด
เออไม่บอกไปถูกเอาจอดนี่ไทย มันแค่แบบหนึ่งครับ ใส่เครื่องหอมน้ำ บางคนกับขวาเนาะขวาไข่ใส่ยังใบอะไรนะ ใบยังที่เก็บเคยมา
อะไรนะ
บอกว่าผักอันนะเออผักขา
ราคา
มันอยากต้มจะมีลองเบิ่ง
วางกระดูกคนเดียวอีกกุ้งเนาะ
เกือบเป็นสิบแปดบวก <laughs> เขาห้ามลูกมาดู ห้ามดู สิบแปดบวก รายการนี้อะไรก็เลย สำหรับ ผู้ใหญ่ครับ ไม่เอาร้อย ล่อมันไปนั่งไปนองเวลากินไงเป็นอยู่
เฮ้ย
สั่นกับปีล่อ อันนี้ ที่เขาจะกิน อืม แซ่บรสแป้งวัน กินกับแซ่บ หลายคนแซ่บ
โอนเราเห็ดแซ่บโอนค่ะเดือดแปลง
เปิดห้างโอเคเลย เนี่ย มันแบบนี้หมูขึ้น ตามเบิ่งเอาเนาะ
โอ้ย
กินเป็นแซ่บ ทำแซ่บนะครับ
ตักเอาเหรอลูก
อืม มึงมาเห่าบอกเพื่อน มาเห่าบอกเพื่อน เห่าคือมือพี่น้อง เห็นงูหรือเห็นขี้หลักบอกงูเพื่อนมาจอบเบิ่งตอนกระจอบเบิ่งก็บ่เห็น หนึ่งเห็นงู
ขอไก่อ้วนมันเคยหมุนเข่านะมันหมุนเข่าหันตลอด เราจะเอาน้ำมาอึบ
ใครแต่อันน่ะของเฮาเซฟดีโตนได้ดอกได้นำ อ๋อเสือกอันน่ะซื้ออันโซ่แล้วพี่น้องคล้องใส่กับโตเฮือนเลย ถ้ามันสิเอากับพังหมกพังอะไรอีกพันนอกอยู่ลุ่มอีกมันต้องพันอีกอย่างได้ น้ำประจับเขากับข้องนั่นอีก
เราซื้อตั้งห้าพันกว่า
หมู่กับจนหัวว่ะมึงเคยเห็นอยู่ในประเทศว่ะเออมันสบายใจ เอาไปใช้แบบเอาสบายใจนะคือสิแบบ
ที่หลักมันหลาย เซฟไว้เลยดี
มันซื้อให้ครับแพงหักแพงพี่น้อง เอาเบิ่ง หัวอะไรที่เพิ่นบ่ ห้องโซ่ยังบ่พอน้ำมาจับอีกอ้อมอีก ไปขายพันหนึ่งเพิ่นบ่ได้นี่ไปขายพันหนึ่งก็เอาเลยยากเลย พวกนาวาเล่แล้วว่าตอนได้ดูดได้ดูดน้ำของเราเนี่ยแล้วเมียนอยู่สวน มันดึงขึ้นมาได้จะพูดมันไปขายเลยแสนห้า เราซื้อเราซื้อประตับล้านล้านปลาย
อันนี้ก็มันไปขายบ่เกินสองสามแสนเนาะ
อืม หารอดกันยากแล้ว
แล้วเราจุง
หู้แล้วเขาว่าพัง บอกอันนั้นนะมันเจ้าขายแบบที่รถเราขายนะแบบ เอาบอสได้เก่าได้อย่างประมาณนี้อ่ะ บางคนบ่อยากซื้อบางของหลักของอย่างนะ เราไปถามแบบเราเคยส่งน้ำเราถามแต่ละเรือนนะตอนหู้ดอกว่า เราไปส่งน้ำแต่ละบ้านแต่ละบ้านเขาก็ถามเห็นบ่ได้เขาหลัก ได้เขามาขายบ่ ขายเท่าไหร่ว่าแสนห้า สองสามร้อย เอาเป็นเงินไทย เราจับก่อนเก็บมาก่อนคอกอีก
ตากผ้ามันก็อาบน้ำ
ต้องเบิ่งนาที
อาบน้ำ
สิบสองในวัน
อืม
ยาวพอละ
ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ่อคลิปหน้าสบายดี
สบายดีพี่น้อง โต๊ะสบายด
บา
ี
ย